ทำไมยิ่งสวดจักรพรรดินั่งสมาธิ ชีวิตกลับยิ่งพัง หลายคนที่เริ่มปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์บทจักรพรรดิ การนั่งสมาธิ หรือการฝึกจิตในรูปแบบต่างๆ มักเริ่มต้นด้วยความหวังว่า ชีวิตจะดีขึ้น สุขภาพจะดี การเงินจะไหลมาเทมา ความทุกข์จะหายไป และทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง กลับตรงกันข้าม ชีวิตกลับมีปัญหา เจออุปสรรค ไม่ว่าจะเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งสุขภาพ บางคนถึงกับพูดว่า ยิ่งสวด ยิ่งนั่ง ยิ่งพัง จนเกิดความสงสัยว่า หรือว่าเราทำอะไรผิด หรือบทสวดนั้นไม่ได้ผล ความจริงคือ ไม่ได้พัง แต่กำลังเปลี่ยน การสวดมนต์บทจักรพรรดิหรือการนั่งสมาธิไม่ใช่เวทมนต์ที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นทันทีแบบเสกได้ แต่เป็นการเปิดกระบวนการชำระล้าง บางครั้งเหมือนเรายกตู้เสื้อผ้าเก่าออกมาเปิดดู สิ่งที่สะสมไว้ ฝุ่น กองเสื้อผ้าเก่า ความทรงจำไม่ดี ความคิดลบ และพลังงานเสีย เริ่มลอยออกมาให้เห็น ชีวิตที่ดูเหมือนพัง แท้จริงแล้วคือการที่กรรมเก่ากำลังแสดงตัว ยิ่งเราทำงานกับจิตใต้สำนึก พลังกรรมเก่าๆ ก็เริ่มถูกกระตุ้นให้ปรากฏออกมา เพื่อถูกปล่อย ไม่ใช่เพื่อให้เราทุกข์ แต่เพื่อให้เรามีโอกาสข้ามมันไปอย่างมีสติ การพังคือการเปลี่ยน การที่ชีวิตดูแย่ลงหลังจากปฏิบัติธรรม ไม่ได้หมายความว่า ธรรมะใช้ไม่ได้ผล แต่หมายความว่า ธรรมะกำลังทำงาน เหมือนดีท็อกซ์ร่างกาย ในช่วงแรกเราจะรู้สึกแย่ เหมือนป่วยหรืออ่อนแรง เพราะสารพิษในร่างกายเริ่มถูกปล่อยออก จิตใจก็เช่นกัน เมื่อเราสวดจักรพรรดิหรือฝึกสมาธิ เรากำลังดีท็อกซ์จิต กำลังเอาพลังงานเก่าที่ตกค้างออกมา ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความกลัว ความโกรธ หรือกรรมเก่าที่เราสะสมไว้ในอดีตชาติหรือชาตินี้ ยิ่งพัง ยิ่งลึก ยิ่งปลดปล่อย จงอดทนต่อความพังนั้น เพราะในความพังนั้นมีรากแห่งกรรมที่เรากำลังถอนออก ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยความเข้าใจและไม่หนีความทุกข์ เราจะพบว่าแท้จริงแล้วเรากำลังถูกปลดปล่อยจากพันธนาการเดิมๆ สรุป การพังคือการเปลี่ยน คือการดีท็อกซ์กรรม อย่ากลัวความพัง เพราะมันคือสัญญาณของการฟื้นฟูอย่างลึกซึ้ง ชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลง พลังกรรมเก่ากำลังสลาย และเรากำลังเข้าใกล้ความเป็นอิสระมากขึ้นทุกวัน จงเชื่อในกระบวนนี้และเดินต่อไปด้วยศรัทธา